นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วาลุกะเจติยันติอิมังธัมมเทสนังสัทธาปุพพาราเมวิหรันโต ปะเสนะทิโกสลัง อารภะกเทสีติ วาระนี้จะแสดงพระสัทธรรมเทศนาแก่พุทธบริษัททั้งหลายที่พากันมาก่อสร้างวาลุกะเจดีย์ทรายเพื่อกระทำให้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาแก่พระรัตนตรัย ด้วยจิตศรัทธาปัสสนาการเลื่อมใส หวังเอาคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งพำนักดุจบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัยฉะนั้น เมื่อมีศรัทธาความเชื่อบุญกรรมดิ่งลงแน่วแน่ถึงเพียงนี้จะปรารถนายึดหน่วงเอาสมบัติชนิดใด สมบัติเหล่านั้นจะผุดขึ้นมารองรับความใคร่ให้สำเร็จผลดังเจตนาด้วยอำนาจกุศลศีลทานประกอบด้วยศรัทธาเจตนาอันกล้าแข็งนั้นแม้จะตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระขีณาสาวกเจ้าอันเป็นยอดความปรารถนาของปวงสัตว์ก็จะสมมโนรมความตั้งใจ ดังพระบรมจอมไตรโลกนาถศาสดาจารย์ตรัสประทานพระสัทธรรมเทศนาแก่พระเจ้าปัสเสนทิโกศล รับสมอ้างว่าสมัยหนึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับอยู่ณบุพารามวิหารในพระนครสาวัตถีทรงปรารภพระเจ้าปัสเสนทิโกศลให้เป็นเหตุ จึงตรัสเทศนาอานิสงส์วาลุกะเจดีย์ทรายนี้ เนื้อความแห่งพระธรรมเทศนานี้ว่า วันแรม4 ค่ำเดือน 5ต้นฤดูร้อนมีอากาศอบอ้าวอยู่สักหน่อยสมเด็จพระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จไปพักผ่อนหย่อนพระทัยให้สบายตามพระประสงค์ณหาดทรายริมฝั่งแม่น้ำแห่งหนึ่งซึ่งไม่ห่างไกลจากพระนครนักทรงทัศนาการเห็นพื้นทรายหาดนั้นขาวบริสุทธิ์ดุจแก้วผลึก หรือดุจแผ่นเงินยวงเป็นที่พอพระราชหฤทัยยิ่งนักจึงเสด็จลงจากราชยานพาหนะพร้อมด้วยเสวกามาตราชบริพารทั้งหลายเสด็จดำเนินไปบนหาดทราย พลางทรงพระรำพึงว่าทรายนี้ขาวดีนัก ควรที่เราจะกองก่อวาลุกะเจดีย์บูชาแก่พระรัตนตรัย คงจะได้ประโยชน์เป็นแม่นมั่น ดีกว่าเดินเล่นเปล่าๆ ทรงพระราชดำริเช่นนี้ สัมปัชชิตวา รีบลงมือกองก่อทันที ฝ่ายสนมนารีและเสวกามาตย์ต่างก็ทำตามอัธยาศัย พากันก่อวาลุกะเจดีย์ทรายทุกท่วนหน้า ทำกันเป็นการใหญ่รื่นเริงบันเทิงใจ ครั้นทำเสร็จสำเร็จแล้ว คณนานับดูพระเจดีย์ทรายนั้นได้ถึง 84,000 องค์ บรมกษัตริย์ขัตติยาธิบดี ทรงโสมนัสเป็นล้นพ้น พาราชบริพารเสด็จกลับสู่บุพารามวิหาร ถวายอภิวาทแล้ว ประทับณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง กราบทูลเรื่องก่อเจดีย์ทรายที่พระองค์ทรงทำมาแล้วนั้นแด่พระผู้มีพระภาค โดยตลอดทูลอาราธนาพระบรมศาสดา ให้แสดงอานิสงส์วาลุกะเจดีย์ทราย พระชินสีตรัสประทานพระธรรมเทศนาว่า มหาราชะ ดูก่อนบรมบพิตรอดิศร นรชนหญิงชายในโลกนี้ เลื่อมใสศรัทธาอุตสาหะก่อสร้างวาลุกะเจดีย์ทรายใหญ่ก็ดี เล็กก็ดี ต่ำก็ดี ปานกลางก็ดี มีจำนวนมากมายถึง 84,000 ดังมหาบพิตร กระทำในวันนี้ก็ดี น้อยกว่านี้เพียงองค์หนึ่งก็ดี สององค์ก็ดี มีศรัทธาอันกล้าแข็ง ปีติโสมนัสเป็นกำลัง นรชนหญิงชายเหล่านั้น อานิสังสังละพันติ มีอานิสงส์เป็นอันมาก จะไม่ไปสู่อบายตลอดร้อยชาติ หากเกิดในมนุษย์โลก ย่อมมั่งคั่งด้วยยศศักดิ์สิงคารบริวารเป็นอันมาก ตะโตจวิตวา ครั้นจุติจากมนุษย์โลกนี้แล้ว ไปอุบัติขึ้นในสวรรค์เทวโลก เสวยสมบัติในทิพยวิมาน เอิบอิ่มด้วยความสุขเกษมสำราญ ตถาคตเองก็เคยได้กองก่อพระเจดีย์ทราย แต่ครั้งยังเป็นบรมโพธิสัตว์ บำเพ็ญพระบารมีธรรมอยู่โน้น ก็ได้กองก่อพระเจดีย์ทรายเช่นเดียวกัน ดูก่อนบพิตรพระราชสมภาร ครั้งนั้นตถาคตได้อุบัติขึ้นในตระกูลอนาถา หาสมบัติได้โดยยาก เมื่อตถาคตเจริญวัยขึ้นมาแล้ว ต้องเข้าป่าแสวงหาฟืนมาขายเลี้ยงชีวิต ยึดการตัดฟืนเป็นอาชีพตลอดมา ในการวันหนึ่งหินทรายในอรัญญะราวป่าบริสุทธิ์ หมดจดดีดุจทอง เกิดจิตผ่องใสประกอบด้วยศรัทธาอันแรงกล้า สละเวลาไม่ตัดฟืนตลอดวันยังค่ำ ตั้งหน้ากองก่อพระเจดีย์ทราย ครั้นสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว เปลื้องผ้าห่มออกฉีกเป็นชิ้นๆ ทำเป็นธงชัยปักประดับพระเจดีย์ไว้ทั่วไป กระทำสำเร็จแล้ว ถวายบูชาแด่พระรัตนตรัยว่า อิทังวาลุกะเจติยัง สัมมาสัมพุทธัสสะ อุทิสสะ พระเจดีย์ทรายนี้ ข้าพเจ้ากองก่ออุทิศแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาได้ทำในศาสนาของพระติสสะสัมมาสัมพุทธเจ้าโน้น ครั้นสำเร็จแล้วตั้งมูลปณิธานว่า ขอให้ข้าพเจ้าสำเร็จพระโพธิญาณ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ในอนาคตการโน้นเทิน ครั้นจำเนียนการนานมาดับขัน คันไลลง ก็อุบัติขึ้นบนชั้นดาวดึงส์ มีวิมานสูงได้12 โยชน์ ภาคพื้นวิมานนั้นเรียรายไปด้วยทรายทองทั้งนั้น ภายในวิมานนั้นประดับไปด้วยธงทองทั้งสิ้น โบกพัดสวัสดสวัยอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน วิมานงามรุ่งโรจน์โชตนาการยิ่งนัก จะหาวิมานอื่นเสมอเหมือนได้ยาก ตถาคตเสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ อยู่ด้วยความสนุกสนานสำราญพระทัยนานประมาณได้1,000 ปีทิพย์ ถ้านับปีในเมืองมนุษย์ได้ถึง57 โกฏกับ600,000 ปี ครั้นสิ้นอายุไขแล้ว มาอุบัติในราชตระกูล เป็นพระราชโอรส สังสาเลสังสรันโต ครั้นท่องเที่ยวไปไปมามา อยู่ในมนุษย์โลกและเทวโลก บำเพ็ญบารมีเต็มเปี่ยมดีแล้ว จึงได้มาอุบัติตรัสเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังปรากฏแก่สายตามหาบพิตรอยู่ณบัดนี้ เมื่อจบพระธรรมเทศนาลง พุทธบริษัททั้งหลายมีพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นต้น โสมนัสยินดีในพุทธภาษิตยิ่งนัก ตัสมาสาทโว เพราะฉะนั้นพุทธบริษัททั้งหลาย มีศรัทธาแก่กล้าปัญญาฉลาดเฉลียว มากองก่อขี้ดินขี้ทราย อันเป็นของธรรมดาไม่ดีไม่ชั่ว ไม่เป็นบุญเป็นบาป แต่อาศัยผู้ฉลาดแสวงหาบุญกุศล ค้นคว้าคุ้ยเขี่ย ขุดกลบุกเบิกเอาดินทรายขึ้นกองก่อเป็นเจดีย์ทรายอุทิศเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเกิดพลานิสงส์ขึ้นในระหว่างการทำดุจหนึ่งกล่องไม้ขีดและลูกไม้ขีดต่างอันต่างอยู่ไม่มีไฟไม่รู้ร้อนใช้ประโยชน์อันใดไม่ได้ต่อเมื่อลูกไม้ขีดและกล่องไม้ขีดเอามากระทบกันเข้าเกิดเป็นไฟแดงแสงสว่างใช้ประโยชน์ต้มข้าวหุงแกงแสงสว่างไสว ส่องแสงสว่างให้เห็นหนอุปมาฉันใดอุปไมยเสมือนหนึ่งพุทธบริษัททั้งหลายหาดินหาทรายมากองมาก่อขึ้นสมมุติว่าเจดีย์ทรายหาดอกไม้ธูปเทียนชัยธงประตักมาประดับประดาเข้าตั้งจิตอุทิศเป็นอุเทสิกเจดีย์เกิดเป็นกุศลขึ้นเหมือนลูกไม้ขีดกับกล่องไม้ขีดฉะนั้นอาศัยผู้ฉลาดเก็บหอมรอมริบบุญตามดินตามหญ้ามิได้ไปเอามาจากฟ้าจากพรหมดังนั้นไม่ควรประมาทในการกองก่อพระวาลุกเจดีย์ขอเมธีชนทั้งหลายจงทราบตามบรรยายมาแต่ต้นจนอวสานด้วยประการฉนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ